ไฟ จะไปตีนมือเฮาแล้วแต่เจ้าเฮาไปถือเสียนถือน้ำ ที่มันบวมมันเกาบ่อ้อนะที่เขาบีบเป็นหนองนะเขาก็บีบหนองอ้อ
เออ เออ
บีบเอาอัน หนามอ้อแล้วมันปวด แล้วมันก็เกา
เออ
คนโบราณนี่ก็เอาอัน
อ๋อ
ไม้นะเอาผ่าปั้นซะ ผ่าปั้นไม้
อืม
แล้วก็ไปซับน้ำมันเก็บ แล้วไฟจุดให้มันหุง เราเอามาตีบนที่ปวดนั่น
สีมันเป็นยังไง
ก็ตีให้มันฮ้อน
แล้วมันจะหอมมา
หอม ตีให้มันฮ้อนคือว่าขาเชื่อมมันบอกกับผู้ซะ
ตัวมันก็หอมมาไหมนะ
มันก็หอม
แต่ว่ามันก็รอดมาหลายหอดจุมือ
มันก็รอดมาเลย
หอดจริง เคยหรือยัง
อุ้ยเห็นประจำเห็นอายตีประจำ
เออ
ตีประจำเจ้าเสียนเจ้าหังซักมือซักนี่
อืม
ตีประจำเห็นประจำ เห็นจนชิน แล้วก็ปั้นต่อหัวในมือต่อนิ้วมือคือ แต่น้ำมันเปียแล้วก็จุดไฟแล้วก็ตีวับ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 
อ๋อมันใหม่ๆอยู่แอดนะ
ตีต้องฮอนๆต้องไฟหุงวับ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 มันก็ฮอนเป็น เหยื่อมตายบ่มันหอม
เออคนว่ามันฮอนดิ
เชื่อมก็ตายบ่
วิธีรักษาเนาะ
ที่รักษา
เคสนี้ก็ไปหาหมอแล้ว
ที่นี่ก็ไปหาหมอสมัยก่อนไปหาหมอ
เคสนี้ก็บ่มีรอเสียนหนามั้งเอ้ยนะ
40 ปีก่อนไปจีนี้40 ปีก่อนนั่น
อืม
50 ปีก่อนนั่นเห็นประจำเห็นเอเจนต์
ก็ต้อง50 ปีก่อน
50 ปีก่อน แล้วก็ จะเป็นรองช้ำเป็นรองช้ำ เป็นรองช้ำก็
เออ
บ่ไปหาหมอก็ไปหาก็ได้สมมติสมัยโบราณนะเห็นแต่อายแต่เอ็มนะเขาเป็นเด็กน้อยเขาก็เบิ้ง ก็เอาก้อนหินเอาไปเผาไฟมันแดงแล้วเอาโต๊ะไปแล้วเช้าเอาเบาน้ำเขือบ่ามาปกสีบ่าหาบ่าก็ว่าไปก็ แล้วเอาตีนส่วนตีนบอนที่เจ็บไหมนะก่อนยามลงไปตรงนั้น
อ๋อ เออ ฮอนกู
มันก็หอน มันก็หอม
ฮอนแต่คือนะ
เอ็ดสองทีสามทีหอม
ก็ทำไมต้องเอานะทำไมต้องเอาตัวไปแหละดิ
ก็บ่ฮู้ แต่เห็นเลยเจนก็บ่ฮู้คือกันไว้เสาหมายความว่าห่างก็บ่ฮู้
เออ
แต่ไว้เสาเอเจนเราหอม
เออ
สมัยนี้ก็บ่ไปหาหมอก็ฉีดยาอย่างเดียว
อืมมันก็บ่เป็นเนาะสมัยเนี้ย
สมัยนี้ สมัยนี้ก็เอ็ดฉีดยาอย่างเดียว
แล้วมันก็บ่มีอาการแล้วเนาะสมัยเนี้ย
สมัยก่อนซื้อเอเซนดอกซะบ่ต้องไปฉีดยาเข่า โต แล้วซะก็หอม